รู้ยังว่าถ้าจำเนื้อเพลงไม่ได้จำชื่อเพลงไม่ได้ก็สามารถค้นหาเพลงที่เราอยากจะฟังได้ ทำยังไงนะหรอ ก็ฮัมเสียงร้องที่อยู่ในหัวไปเลยสิจ๊ะ เพื่อนๆหลายคนเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ อยากฟังเพลง แต่นึกชื่อเพลงไม่ออก แถมเนื้อร้องก็ยังจำไม่ได้จำได้แต่เสียงดนตรีวนเวียนอยู่ในหัวในหัวในหัวเนี่ย แค่มีเสียงดนตรีในหัวก็สามารถหาเพลงที่เราอยากจะฟังได้แล้วค่ะ ตามไปดูวิธีการค้นหาเพลงง่าย ๆ กันเลยดีกว่าจ้า ขั้นตอนแรกนะคะเข้ามาที่ Google ค่ะ เข้ามาแล้วเห็นช่องค้นหาไหมคะ จะมีไมโครโฟนอยู่ จิ้มเลยค่ะ ด้านล่างสุดจะมีคำว่าค้นหาเพลงเห็นไหมคะ กดเข้าไปเลยจ้า ฮัมเพลงที่เราต้องการจะฟังได้เลยค่ะ แค่เราฮัมเพลง Google ก็ค้นหาให้เราอัตโนมัติแล้วค่ะ ที่สำคัญอย่าฮัมเพลงผิดคีย์นะคะ เดี๋ยว Google หาไม่เจอ เพลงที่เราอยากจะฟังก็ได้ฟังสมใจเราแล้วจ้า หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ